นะครับก็สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเออ เล่นเกม Hitman Blood and Money ต่อกันเลยนะครับ กับ mission ที่ห้านะครับ mission อัน อะไรนะฮะเดี๋ยวบอก นะครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลืมให้ดูเป้าหมาย <laughs> เนี่ยเป้าหมายคือไอ้ค่านี่นะครับ กับเอาเพชรมานะครับ ก็คือ สิ่งที่เราต้องการนะอย่างเดิมนะ Silver Baller นะแบบคู่ด้วยนะครับ เนี่ยแต่ง แล้วนะครับ แล้วก็ เอส เอ็ม จี Tactical แล้วก็ ดับเบิลยู สองพัน นะฮะ ก็ start mission กันได้เลยกับ mission a new life นะฮะ yeah yeah อืมค่ายนี่นะครับ อืม นะบรรยากาศแจ่มใสนะมอยการวิ่งจ็อกกิ้งนะครับ เราต้องเดินมา นี่เลย จบ ไม่มีอะไรนะครับ โอเค โอ้ นะก็ไม่ได้ cast มากนะเดี๋ยวนี้นะครับ ไม่ค่อยได้ cast เกมอะไรเลย นะครับอย่างแรกนะก็เดินตรงมานี่นะครับ แล้วก็ทำการเออจะ อ๋อเข้าไม่ได้นะครับ เข้าไม่ได้ แบบเข้าข้างหลังก็ได้ โอเคไม่เห็นนะครับ เราทำการเออย่องเข้าไปนางหน้าต่างนะครับ แล้วก็ นี่ครับ เอา ดับเบิลยู สองพัน วางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการพลิกล็อก จากข้างในไปข้างนอก โอเคมันก็จะไม่สงสัยแล้ว นึกว่าเราออกมาจากบ้านนี้นะครับ แต่การที่เราจะเข้าไปในงานได้นะ เราต้องมีชุดการ์ดนะครับ ซึ่ง ให้ท่านทำการเดินมาที่ รถนี่ครับ รถตู้คันนี้ครับ แล้วก็ปิดประตูนะครับ อืม แค่นี้แหละครับ เอ้ย โอเค ยังไม่มีคนรู้ อ่า แล้วก็ ทำการโดชุดมา แล้วก็ไม่มีใครสงสัย อ่า เป็นไงล่ะ แผนเนียน แล้วเราก็จะเข้าไปในงานได้อย่างสบายใจนะครับ เออ เฮ้เข้าไปนะครับ ภารกิจคือให้สังหารไอ้นี่ใช่ไหมครับ อย่างที่ว่ากัน นะครับ ก็ปิดประตูก่อนนะครับ แต่มันมีการ์ดอยู่ จะทำยังไง ให้การ์ดมันไม่รู้ เราทำการมาตรงนี้ครับ แล้วก็ถือ บิวนี่ครับ Silver Baller แบบคู่นะครับ เออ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 การ์ดอยู่ไหนวะ ไอ้ที่การ์ดแม่งก็นั่งอยู่ด้วย ถ้าเกิดเรายิงตรงนี้ มันก็จะหันไปแล้วก็รีบวิ่งออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับ เดี๋ยว อย่างแรกเราต้องเอาเพชรก่อนนะครับ เพชรอยู่ไหน เอาเพชรมัน เดี๋ยวต้องดู อ่าทำไรอะ จะเล่นน้ำเหรอ นะครับ โอ้กรงตัวสลัด เราก็เดินมาตรงนี้นะครับ รอมันไปก่อน เราจะได้พลิกล็อกอย่างสะดวก มันจะได้ไม่เห็นเห็นปะวะ ไม่เห็นไม่ไม่เห็น โอเคโอเคโอเคอ๋ออ๋อเฮียนึกว่าเห็น แล้วก็เก็บนี่ฮะ อะไรเนี่ย อะไรนะ ไม่ได้อ่าน แป๊บนึงอ่านก่อน lighter นะครับ หยิบ lighter เข้ามา เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่ได้ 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 อืม ทำอะไรอะ นะครับ ก็ทำการเดินมาที่เตาอบตรงนี้นะครับ ใช่เตาอบป่าวะ ที่ปิ้ง แล้วก็หยอดนี่เข้าไปนะครับ เออเขาเรียกว่าเป็นน้ำยาสูตรพิเศษนะครับ ทำให้อาหารอร่อยขึ้น ขอเล่นน้ำสักหน่อยเฮ้ย ตืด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 โอเค นะครับ ก็คือให้ตามหาเพชรนะครับ ซึ่งเพชรมันอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่สร้อยคอ เพราะฉะนั้นเราต้องนะครับ แล้วก็รอมัน รู้สึกว่าจะเมาด้วยนะครับเนี่ย ทำไงดีครับ มีคนอยู่ตรงนั้น สำรวจครับ สำรวจ อืม อืม เฮ้ย ปีนได้เหรอ เฮ้ย ปีนได้ เฮ้ย ปีนได้ รู้สึกว่าจะให้ปีนขึ้นไปตรงนี้ได้นะครับ แต่เราไม่ครับ เราจะปีนไปทำไมอ่ะ ไอ้ยาใช่ใช่ แล้วเราก็มาตรงนี้ครับ ให้ เราจะให้เอ่อผู้หญิงคนนี้นะครับ ไปปิ้งบาร์บีคิวนะฮะ อะ อะไรอ่ะ เฮ้ย หมี เยส ตัวตลกไอ้สัตว์ ตลกกับมึงไหมเนี่ยไอ้เหี้ย นะครับ ให้เขาปิ้งบาร์บีคิวนะ แล้วก็ดูผลงาน โอ้ อาหารอร่อย อาหารอร่อย เยส อืม นี่เขาเรียกว่าไอ้นั่นไม่ใช่ <laughs> no เออ ไม่ได้ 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 เอ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยหยิบปืนไอ้ซ้ำ โอเคนะครับ เราก็ต่อจากตรงเดิมนะครับ เรากำลังเห็นไอ้นั่นมันนั่งดูบอลอยู่ใช่ไหมครับ เฮ้ย มันลุกไปไหน ไม่ มันกำลังลุกแล้ว ไม่ได้การแล้วตรงนี้ เราต้องนะครับ เอาให้เร็วที่สุด นี่กระเป๋า กระเป๋า กระเป๋า ประกอบ ประกอบ ประกอบตรงนี้เลยไม่เห็นหรอ เห็นเปล่า เห็นเปล่า เห็นแล้ว นั่นไง นั่นไง มาละ มาละ ไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้สันเห็นแล้ว เรา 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 ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวรอ เฮ้ย อะไรอ่ะ อืม นัดหนึ่ง นัดเดียวรู้เรื่อง ไอ้สัตว์อีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้ว จริงๆมันต้องมานั่งตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ยิงอ่ะ นะ แต่ตอนนี้มันอยู่ไหนเนี่ย อ่ะ อยู่หลังเสา หลังเสา เป้ง หลับ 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 หลบกระสุน หลบกระสุน อัพเอจี อืม สองนัดรวด เป็นไงล่ะ ไอ้ที่ยิงตัวหน้าโดนตัวหลังไอ้สัตว์ฮะ อืม โหยไงล่ะ โอ้ยหลอกคน มึงอีกแล้วใช่ไหมมึงอีกแล้วใช่ไหม ตลอดตลอดไอ้พวกนี้เนี่ย ไม่ได้การละ ไม่ได้การละ ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ ไม่ได้ละ นี่ครับทำการหยิบ เอส เอ็ม จี Surgical อะไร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  อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมันต้องอยู่ในนี้ อ่า อ่าเป็นไงล่ะอืม โอเคเราก็กลับบ้านนะครับอย่างสบายใจนะไม่มีใครจับได้นะครับ เฮ้ย เนอะไม่มีปืน เฮ้ย เออเอาเชีย โอเค อืมเราก็นะฮะทำการ เฮ้ย นี่มันชุดหมานะครับเอามาก่อนนะครับแล้วเราก็จะเนียน โอเคตรงนี้นะครับ ให้ท่านนะฮะจัดการให้หมดนะครับทุกคนนะครับ เฮ้ยป้า ลุง นะเพื่อว่าไม่มีจะได้ไม่มีใครเห็นเรานะครับโอเคทำการเปิดประตูนี้ขึ้นไปนะจะเจอหมาวิ่งออกมานะโอ้โอ้โอ้ ทำอะไรหมาแค่เห่าแค่เห่า ไม่มีอะไรดี ไม่ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะ ไปครับกลับบ้านนะครับ แล้วก็กลับบ้านอย่าง สบายใจนะครับจริงๆมันต้องเนียนกว่านี้นะครับ โอเค ชุดเราเนียนละกลับบ้านเอ้ยอย่าลืมนะครับเราต้องเอาของฝากด้วยนะครับ เราจะไปกลับบ้านอย่างนี้ไม่ได้นะครับเราต้องมีของฝากเย้ กลับบ้านมือเปล่าไม่ได้เอาโดนัทไปด้วย นี่ ไปแล้ว โอเคนะ Mission Complete guys นะฮะแล้วก็ อ่าฮะโอ้จบแล้วนะครับจบ mission นะเดี๋ยวต่อกันกับ mission ที่หกนะ See you later guys.